โอ้ บอกวัยรุ่น เดี๋ยวจะพาวัยรุ่นไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ แต่พี่แซมไปกินก๋วยเตี๋ยว พี่แซมไปกินก๋วยเตี๋ยว
อย่า
ทำเหมือนรถแข่งเนาะ
ฮะ
ทำเหมือนรถแข่งเนาะ
ทำได้
ไหนทำดิ ไอ้ยะเอ้ยนี่มันรถแข่งนี่หว่า ไหนออกตัวโชว์หน่อยดิออกตัวโชว์ก่อนดิ
เอ๊ะออกตัวแล้ว
เอ๊ะลองนี้แหละ
ครับ
ออกตัวโชว์ก่อน สัก100 เมตร100 เมตร เต็มสูบเลย โอ้ ไทเกอร์คันร้ายครับ สุดจัดสุดจัด มาละ
แรงไหม
โอ้แรงจ๋าเลย
ยังแรงเลยเนาะโอ้
โอ้กลับลำกลับลำอู้ดูอ่ะเป็นรอยยางเลยไป
ดูอะ
เดี๋ยวกลับลำก่อน
รถแรงไง
ระวังรถ กลับลำต้องตีโค้งด้วยครับ รถมันใหญ่เนาะต้องตีโค้งเนาะ
ครับ มันต้องตีโค้งเหมือนรถพ่วง
มันเป็นบิ๊กไบค์เนาะ อันนี้มันเป็นรุ่นบิ๊กไบค์แล้วใช่ไหมนี่
ใช่
โอ
ซีซีเดียวกันกับบิ๊กไบค์เลย
้ ใช่ไหม
ถ้ามีผู้โดยสารแล้วขับแรงไม่ได้
มีผู้โดยสารแล้วขับแรงไม่ได้เลย
ครับผู้โดยสารต่อให้จับเท่าไหร่ก็ไม่อยู่อ่ะ
ไอ้ยะ โอ้ ยกล้อเลยเนาะ
รถไปพร้อมกันเลยแล้ว
ไอ้ยะ ตะกี้ยังออกไม่เต็มใช่ไหม
ยังออกไม่เต็มไอ้นั้น
ไหนบอกว่า
เติมไป
ให้ออกให้เต็ม ตะกี้บอกให้ออกให้เต็มทำไมไม่ออกให้เต็ม
มันเปลืองน้ำมัน
โอ้
มันเปลืองน้ำมันรถเนี่ยไม่ใช่รถแข่งไง
น้ำมันกิโลละกี่ลิตรนี่
น้ำมันขวดเดียวอ่ะ น้ำมันขวดเดียว
เออ
เบนซินขวดเดียวแล้วก็ผสมโซล่านิดนึง มันจะได้แบบ ล้างหัวฉีดล้างพวก
ดีร้านนี้แหละร้านนี้แหละอร่อย
คาบูไปด้วย
ฮะ
ล้างพวกหัวฉีดล้างพวกคาบูด้วย
อ๋อใส่ดีเซลด้วยเนาะโซล่า
ใช่
โซล่ากับดีเซลนี่มันเหมือนกันไหม
เหมือนครับ
เหมือนบ่
อ๋อไม่เหมือน
ไม่เหมือนบ่
เหมือนเด็กมันเป็นน้ำมันเหมือนกัน
สรุปว่าเหมือนหรือไม่เหมือน ว่าท่อรถเองดังแล้วดับเครื่องนะ เออ เครื่องดับเครื่อง ท่อรถเองดังเกิน กินอะไรเองจะกินอะไร
ผมกิน
เอา พี่เอามาม่าต้มยำ
มาม่าต้มยำ
เออ
ผมเอาเส้นเล็กต้มยำครับ
มาม่าต้มยำหนึ่งเล็กต้มยำหนึ่ง
เออ เสิร์ฟน้ำเลยเนี่ย ว้า
มันต้องกินแบบมีระดับไหน
กินแล้วปลาด่า
พี่แซมเอาน้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาให้เองเลี้ยงอะกินอยู่
เย้ น้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่าแหละดีแล้ว
ห่วย โอ้มันน้ำร้อนเท่านี้
น้ำเย็น
โอ้แม่นบอก
น้ำเปล่าเลยเนี่ย
โคตรหล่อเลยวะ
อะไร
ทำไมเองไม่ทาหน้าดำมาวะ
ฮะ
ทำไมเองไม่ทาหน้าดำมาวะ
มือก็เมื่อกี้ว่าจะมากินแล้วเนาะ
ทำไมอะ
คัน
มันคัน
สิวนี่น่ะ
มันคันเป็นไรคัน
คันสิวนี่น่ะ
คันสิวไม่ใช่มันรักษาสิวด้วยที่เองว่า ฮะ
มันไม่รักษาแล้ว
แล้วมันเป็นไร
มันแสบ
มันแสบบ่
ครับ
แสบกว่าเดิมบ่
แสบกว่าเดิม
มันไม่ได้รักษาบ่
มันไม่ได้รักษาเลยครับ
อันนั้นแกขับกับใครเนี่ย แกอยู่คนเดียวบ่
คนเดียว
ฮะ
คนเดียว
ไหนปะเดี๋ยว พูดรถแกติดครับ
เดี๋ยวคนนี้มาแล้วมั้ง
โอเลี้ยง50ใช่ไหมนอน
อ๋อรถแกติดฝนมันตกเนาะ ทางมัน ถนนมันลื่นด้วย
ตกไปนู้นด้วย ตกนาด้วยหน่อยนึง แล้วมันลื่นเลยไม่มา
เขาให้เขาคนเดียวอ่ะ ไปต้องพิจารณาแล้วแหละว่าการเป็นลูกมันดีแบบนี้นี่เอง โอ้
ฝนก็รินรินมาเลยครับแกคนใดคนย่าบ่
กินหญ้า
เออเนาะมาแล้วเด็ก
เหมือนเป็นเพื่อนเล็กๆอะ
มาแล้ว
มันขึ้นได้แล้วไหม
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เราขึ้นไปได้แล้ว
เอามาถ่ายพระเอกต่อ
เออ ทำไมวันนี้ไม่ใส่เกงยีนวะ
มองนี่มันเป็นลูกจังสี่เหรอ
กางเกงยีนเก็บไว้ก่อน
ฮะ
เก็บไว้ใส่ตอนไปงานบุญ
ทำไมอ่ะโอ้อันนั้นซักยัง
ก็แค่สงสัยอยู่
ซักแล้ว
ซักทำไมเกงยีนเขาไม่ซักหรอก
ไปแล้ว
อ๋อไปแล้วเหรอ
กลับแล้ว
โอ้จานชูไปแล้ว กลับแล้วนะกลับบ้านนะ
กลับบ้าน แกเป็นไข้
นี่แกฉีดวัคซีนมาปะ
นั่นแหละไปหาเมื่อเช้าเมื่อเอ้ยไปหาหมอเมื่อเช้า
นี่
เป็นไข้ เป็นไข้ตั้งแต่เช้าแล้ว
นี่ครับตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้ว สบายสบาย แกใส่สโลออกครับ <laughs>
เฮ้ย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ